ก็ได้ ยังไงยังไงก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว
แต่ถ้าไม่เจอจะเป็นเรื่องโจ๊กให้สื่อมวลชนนะครับ
ช่างเถอะทุกวันนี้ก็แทบจะเป็นตลกคาเฟ่อยู่แล้ว
แรกตอนเช้าก่อนปฏิบัติภารกิจประจำวัน ใช่แล้วครับ คนส่วนใหญ่จะดูรายการ Talk of the Town กันทั้งนั้น ถ้าไม่เชื่อลองชมสักครั้งแล้วจะติดใจ
ทุกคนรวมพล รวมพลรวมพล ผมหมวดพร้อมทุกสถานที่ครับ กระจายกำลังล้อมรถส้วมไว้ นี่ครับ ลุยเลยครับ
อ่าขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อย ขอทางเจ้าหน้าที่หน่อยนะครับ
เพชรในตมของแท้เลย
โอ้โห อย่างนี้มันยิ่งกว่าในตมอีกนะพี่ แต่ปัญหามันคือว่า แล้วใครล่ะ ที่จะเป็นคนไปควาน
ทุกคนพร้อม อาวุธพร้อม ปฏิบัติหน้าที่ได้
ลุย
สุดยอด นาย
เป็นไงบ้างจ่าเหม็น เหม็น นี่แหละ
พี่นาย อายเขาที่เป๋งเลย
ครับระวังโดน
นักข่าวทีวีนักข่าวหนังสือพิมพ์ มาก็ให้พืชหมดนักข่าวทีวีบันเทิงมาไหมเนี่ย
แต่ถ้าเจอเพชรนะพวกเราก็ดังเลยนะพี่นะ
ดังเดิงอะไรกัน นี่เมื่อคืนฝัน ฝันมาตกบ่อเงินบ่อทองอู้ดีใจใหญ่เลย แล้วกะจะกลับหมอนนอนฝันแบบเพลงเขาอะไอ้เมียว่าพี่อย่ากลับนะพี่อย่ากลับนะถ้ากลับหมอนมันจะตรงข้ามกันไอ้เราก็ไม่เชื่อสิ โอ้กลับหมอนพืชนี่พอมาเสร็จปุ๊บนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่นายถอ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 ย
ใช่หรือเปล่าพี่อะไรอะ เจอแล้ว หยิบหยิบมาดูดิใช่ป่ะ ใช่ไหม
โอ้โหดังแน่ละคราวนี้
เฮ้ยแกดูประกายมันถ้าเพชรปลอมมันขนาดใจขาดนี่เหรอ อืม เดี๋ยวคอยดูละกันฉันว่าใช่ ฉันว่าใช่แต่ว่าเพชรอะไรมันเหมือนขี้มากๆเพชรหรือขี้เนี่ย อีเหี้ย มาจากบ่อขี้ แล้วไอ้ช่างเขาช่างช่างกับขี้หรือเปล่า
น้ำหนักถูกต้องครับท่าน
อะไรนะ
ตำหนิก็ถูกต้องครับท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับท่าน
คราวนี้ของแท้ใช่ไหมครับท่าน
แน่นอนน้องเข้ามาถ่ายใกล้ๆเลย วันนี้ลงให้ทุกฉบับไปเลยนะ
วะดันลืมของฉันไปเองอ่ะโทษใครได้อ่ะ ขอทราบชื่อสองนักสืบให้เบาะแสอีกทีครับ
อ๋อพวกเราสำนักงานเลิกฉับครับ
ครับเอานี้ครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
จับจับสูงหน่อยครับค้างไว้ก่อนนะครับ ช่วยชิดกันนิดนึงครับ
ไฮโย เย้
ดังแล้วคราวนี้เราดังแล้ว
ดีมากเพื่อนต่อไปนี้ก็เลิกจับคดีที่มันกระจอกงอกง่อยพวกคดีเช็คเด้งเมียน้อยหมาไฮโซอะไรพวกนี้เลิกให้หมดเลย
เพราะว่าเราจะจับแต่คดีดังๆเท่านั้น
ใช่แล้ว เรามาดื่มเพื่อแด่เชอร์ล็อกโฮม
แด่อาคาธานคริสตี้
และแด่เพื่อนสีเล็กเซียวหง
งั้นฉันขอแด่เจมส์บอนด์อีกสักคนแล้วกัน
เจสบอสไหม นี่และที่สำคัญ ดื่มเพื่อแด่บริษัทของเราในนามของบริษัทเลิกฉับ
ฉ่ำ
เต็มที่
Extreme Detective ของเรา
อืม แย่ลูกชิ้นหมาเว้ย
นี่เหรอ
ลูกชิ้นหมาไม่กินคนสองคนอย่างเรากิน อืม เออดีเว้ย
เอ้ยไม่ต้องไม่ต้องคุณไม่ต้องเปิดเอ้ยชามเปิดประตูให้สุภาพสตรีเราหน่อยไหม
เปิดประตูให้คนรักษาลงจากรถหน่อยอ่ะ
เออ
อ่าเชิญเลยครับคุณรักษายินดีต้อนรับครับเชิญเลยครับแต่ผมยังไม่รู้ว่าคุณอยู่ไหนเลยนะครับ เชิญครับเปิดสองบานเลยครับจะได้ลงง่ายๆครับ เฮ้ย เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้ยมันเห่าอะไรนักหนาวะ ไอ้เปลี่ยนหน้าเหมือนไอ้แจ็คเลยนี่หว่ามองไงมองไงมันก็เหมือนกับจินดินดินน่ะ
เฮ้ยแกไม่เมาเลยว่ะแกเห็นหมาเป็นหมา
อ้าวพี่ยังไม่เมายังเห็นหมาเป็นหมาอยู่ว่าอะไรแกเพื่อน เมายังเนี่ย
ฉันเมาว่ะฉันเห็นหมาหน้าเหมือนแกเลย
ถ้างั้นฉันก็เมาอ่ะเพื่อนเพราะฉันเห็นแกหน้าเหมือนหมา
เอ้ย
ไปไปไป
นี่
พ่อต้องแกล้งแพ้สิพ่อชนะอย่างนี้ไม่ชอบ
นี่ไม่ได้ชกมวยนะนี่มันเล่นหรือเกะ
โอ้โหพ่อแม่สวัสดีครับ
เอาสวัสดีสวัสดีอ้าว
ดีครับสวัสดีด้วยครับ
ดีลูก
ไปไหนกันมาล่ะ
ผมชื่อยำชื่นครับ
ครับ
เพื่อนเขาครับเพื่อนเลิกดีครับ
ช่ำชื่น
ครับ
ช่ำชื่นลูกลูกยี่เขียนนั่นเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละยายเขียนเลยเราตะเขียนแล้วแม่เขาชื่อยายยุพาไงปากจัดชมัดญาติเลย
เออดีเพื่อนชื่อยายจอบอีกคนนึง
พอพอเลยครับพอแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ
เหรอ นี่นี่นะขนมพี่กินก่อนไปใกล้หิว
เออนี่แล้วยังไงลูกนี่ไปฉลองกันมาเนี่ยแม่ดูทีวีว่าตอนหัวค่ำดังใหญ่นะลูก
แน่นอนอภิชาติบุตรผมนะแม่หล่อชัวร์
ทุยอภิชาติบุตรนี่เหรอลูกที่ประเสริฐกับพ่อแม่เหรอโอ้โหยังไม่ถึงขั้นยังไม่ถึงขั้นรอไปก่อนได้ลูกชาย
อ่าดีละพ่อ ไว้คอยดูโอ้เฮ้ย ตั้งอันนี้ไปนะ เราจะเล่นแต่คดีดังๆอย่างนั้น
คดีใหญ่ๆเนี่ย
แกทำไร
เฮ้ย
กินข้าวไปขึ้นไปกินข้างบนหรือว่าเป็นบ้านข้างในมา
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวเริ่มเลย
โอ้โห ผ่าน
โชคดีโชคดี
นี่คดีฉันน่ะตกลงว่ายังไง
เฮ้ยอ้าว นี่คุณมาด้วยนี่ผมเห็นเงียบไปตั้งนาน
ก็นึกว่าจะสืบต่อนะสิจะได้ช่วย
โอ้ยส่งสืบอะไรตอนนี้เล่า ดึกดื่นป่านนี้แล้วไปนอนไป
เฮ้ย เป็นไรเราพูดกับใครวะเนี่ย
ช่างลูกเถอะนะพ่อนี่ดีกว่าพ่อจะแพ้แล้วพ่ออย่าทำไก่แพ้ แพ้เลยแพ้เลย
เดินเอ๊ะพูดกับใครวะ
โอ้ยพ่อแพ้แพ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อหยุด
game over game over
เปลี่ยนเรื่องชินะ
โอ้โหอย่างนี้หายาก
แม่กดปุ่มไม่ถูกแล้วพ่อนี่มือนี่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 พ่ออย่างนี้อย่างนี้กระเด็นกระเด็นไหมพ่อ
ตัวของผมอยู่นี่ตัวของผม
เลิกคุณนี่โชคดีจริงๆเลยนะมีพ่อมีแม่ที่น่ารักมากเลยอ่ะ นี่นะถ้าแม่สายยังอยู่นะ ไม่รู้ว่า
โอ้โห
ครอบครัวสาจะเป็นไงบ้าง อย่างน้อยอะนะ พ่อก็ไม่ต้องอยู่คนเดียว
โอ้ยเก่งเกิน
เอ๊ะดูสิเขาที่จะทำอย่างไร
ทำยังไงจะทำอย่างนี้ไงหลบมานี่เลย
คิดจะแลกเหรอ
เอาแลกเป็นแลกสิครับอืม
อ่าอย่างนี้เลยเสมอเลย
เออ อีกกระดาน
โธ่ที่แท้ก็มาเล่นหมากรุกกันไอเราอ่ะก็นึกว่าท่านคณบดีจะมาไล่พ่อออกถึงบ้าน
เอ๊ะได้เวลากลับแล้วเหมือนกันเนี่ย
กลับแล้วเหรอไหนนั่นอีกสักกระดานนะอ่าเดี๋ยวผมไปส่งอาจารย์ที่มหาลัยแล้วกัน
เฮ้ยไม่ต้องเรื่องมากหรอกอาจารย์ผมนั่งแท็กซี่ไปก็ได้
ของงั้นเหรอ
พรุ่งนี้อย่าลืมนะรถออกหกโมงเช้า
อ๋อครับได้ครับ
อาจารย์ ผมดีใจนะที่อาจารย์ยืนยันกับผมว่าจะมาสอนนักศึกษา อาจารย์เป็นอาจารย์ที่ดี ผมเนี่ยไม่อยากให้สถาบันสูญเสียคนอย่างอาจารย์ไป ส่วนที่อาจารย์ขาดการสอนไปก็ทำตามที่อาจารย์ว่า ให้นักศึกษาเนี่ยเขาเรียนช่วงเสาร์อาทิตย์แทน
อ๋อครับเอาตามนั้นฮะ
พรุ่งนี้พานักศึกษาไปทัศนศึกษาเนี่ย ใจให้สบายนะครับ นึกว่าไปเที่ยวพักผ่อน
ครับ
เออไม่อยู่บ้านอาทิตย์นึงเนี่ยใครดูแลบ้านช่องครับนี่
โอ้ยไม่ต้องเป็นห่วงหรอกอาจารย์แถวนี้เพื่อนบ้านทั้งนั้นฝากหลังบ้านดูได้
เออไม่มีปัญหาอะไรก็ดีเลยนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ลาแล้วครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะท่านคณบดีโชคดีนะคะ
พ่อจะไม่อยู่บ้านสักอาทิตย์นะลูก พาเด็กๆไปทัศนศึกษานะ
ดีแล้วค่ะพ่อเที่ยวให้สนุกนะคะ